สวัสดีครับผมwinjaidee DIY ไอ้ที่ผมถืออยู่นี่นะครับผมนี่ถ้า ช่างทั่วๆไป ก็อาจจะไม่รู้จักนะครับผม แต่ถ้ามันเป็นช่างนะครับผมติดตั้งประตูม้วนนะครับนี่แหมรู้จักกันดีนะครับผมก็มันเป็นตลับลูกปืนที่อยู่ในประตูม้วนนะครับประตูม้วนนะครับนี่ ถ้าใช้งานนะครับผมมันหนักนะครับมันฝืดมันไม่หมุนนะครับมันก็เสีย2จุดนะครับจุดนี้นะครับนี่นะตลับลูกปืนนะครับเนี่ย มันฝืดแบบนี้นะครับคือเนี่ยมันขึ้นสนิมและจาระบีมันไม่มีแล้วนะครับแล้วก็สปริงมันอ่อนนะครับในประตูม้วนแต่ผมไม่ได้มาซ่อมประตูม้วนให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันซ่อมเองไม่ได้นะครับผมมันก็ต้องจ้างช่างเขานะครับผมไอ้ส่วนตลับลูกปืนนะครับที่เปลี่ยนออกมานะครับ เดี๋ยวนำมาใช้ประโยชน์ดีกว่านะครับผมว่ามันใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้าง ครับตลับลูกปืนนะครับที่อยู่ในประตูม้วนนะครับประตูม้วนนะครับ1ประตูนะครับมันก็มีตลับลูกปืนนะครับ4ตลับแบบนี้นะครับนี่เมื่อมัน ประตูมันหนักมันนะครับโอ้โหมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับตลับลูกปืนนะครับไอ้ส่วนตลับลูกปืนที่ถูกถอดออกมานะครับนี่นะเดี๋ยวมันก็จะนะครับผมมันต้องนำมาใช้ประโยชน์กันให้ได้นะครับผมไอ้ลูกนี้มันโอ้โหฝืดมากนะครับผม มาดูตลับนี้ดีกว่าอันนี้มันจะลื่นหน่อยนะครับเดี๋ยวใส่จระบีอะไรให้มันลื่นๆนะครับเดี๋ยวนำมาทำเป็น นี่นะครับ ที่ดัดเหล็กดีกว่านะครับผมนี่ มันมีจุดหมุนตรงกลางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปทำนี่นะครับผม มือจับนะครับเหล็กนะครับนี่หมุนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวไปเชื่อมเหล็กนะครับยึดเหล็กนะครับให้มันติดกันนะครับผมมันจะได้ดัดเหล็กก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะนำเนี่ยนะครับนี่วงกลมนะครับของตลับ ลูกปืนตรงนี้นะครับเป็นแบบนะครับผมว่าประมาณนี้นะครับนี่ประมาณ10 เซนได้นะครับผมมันนำไปใช้ประโยชน์อย่างไปทำเป็นเหล็กดัดนะครับมีลายวงกลมอะไรกันด้วยนะครับอันนี้มันสามารถดัดเหล็กได้ถึง1นิ้วนะครับความกว้าง1นิ้วเลยนะครับผมถ้ายังทำเหล็กดัดก็มันแค่ นะครับผม4หุ่นเท่านั้นนะครับมัน จะดัดกันได้หรือไม่นะครับผมมันเดี๋ยวไปลงมือทำกันดีกว่า วิธีทำนะครับนี่นะครับเดี๋ยวต้องนำน็อตนี่นะครับนี่ สวมขึ้นมาก่อนนะครับ มันมีรูให้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวมันต้องไปเชื่อมให้มันอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับ เวลาใช้งานมันก็สามารถนำเหล็กนะครับ นี่ครับ มาเสียบนะครับมันจะขัดตัวตรงนี้ได้นะครับมันจะได้ดัดตามนี่นะครับวงกลมได้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับมันหมุนได้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวก็นี่นะ เชื่อมเหล็กแป๊บนะครับ และไอ้ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยว พอดีมันมีบูทนะครับนี่นะครับ สวมบูทเข้าไปนะครับแล้วก็มาเชื่อมนะครับเจาะรูนะครับที่แป๊บนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะใช้งานแบบนี้นะ เดี๋ยวเหล็กใส่ไว้ก่อนนะแบบนี้นะ นี่นะครับผม แต่เวลาดัดก็ดึงมาอย่างนี้นะครับผมไอตัวปลายเหล็กตรงนี้มันจะถูกขัดด้วยนี่นะครับไอตัวเหล็กที่เชื่อม ขวางไว้ตรงนี้นะครับไอตรงนี้ก็จะ ดัดตามวงกลมนี่ครับ ของตลับลูกปืนนะครับเดี๋ยว ไปลงมือทำกันทีละขั้นตอนเลยนะ นำตลับลูกปืนนะครับของประตูม้วนนะครับนี่นำมาทำเป็น นี่นะครับที่ดัดเหล็กแบนนะครับให้มันกลมนะครับ อันนี้ก็ได้เชื่อมนะครับ มือจับตรงนี้นะครับกับแกนด้านในนะครับนี่นะมันจะหมุน ให้เห็นได้แล้วนะครับผมและไอ้ตัวนี้นะครับนี่ตัวที่จะทำให้นะครับเหล็กแบนนะครับมันโค้งตามนี่ ขอบของตลับลูกปืนนะครับผมแล้วก็ได้เชื่อมเหล็กนะครับอันนี้จะเป็นน็อตนะครับผมก็สวมขึ้นมาแล้วก็เชื่อมเพื่อจะได้ขัดตัวเหล็กแบนนะครับไม่ให้มันขยับได้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะ นำเนี่ยอันนี้น้ำมันเครื่องนะครับผมเนี่ยหยอดให้มันลื่นๆนะครับหยอดเข้าไปเลยนะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับผมถ้าวางเฉยๆนะครับผม มันจะดัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีแรงดึงนะครับผมไอตัวตลับลูกปืนแป้นตรงนี้นะครับมันจะต้องอยู่นิ่งๆตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยว นำนี่นะครับ น้ำเกลียวปล่อยนะครับผมนี่มายึดไว้เลยนะครับนี่นะ นี่นะครับก็ มันก็ใช้งาน ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวจะใช้ดูนะครับก็นี่นะครับเนี่ยเอาเท้าเหยียบไปเลยนะครับผมถ้า จะทำให้มันมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้แบบต่อเนื่องนะครับผมก็มันจะต้องมีแท่นนะครับอาจจะไปยึดติดแบบแต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเหยียบเอาไว้นะครับผม นี่นะเวลาใช้งานนะครับนี่ครับผมเสียบไปเลยนะฮะ แบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผม เนี่ยแล้วก็ดึงนะครับผมเนี่ยนะครับมันเนี่ยมันดึงมาได้แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหล็กแบนกว้าง1 นิ้วเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมเนี่ย แล้วจะขยับเข้าไปได้อีกนะครับผมเนี่ยขยับก็ดึง นี่นะครับ นี่นะครับผมเนี่ย เอานะครับผม เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้มันกลมเลยนะมาดูการดัดเหล็กแบนกันนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับก็ไล่ ดัดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ความกลมประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผม แล้วเวลา ดัดเสร็จนะครับผม จะเอาเหล็กออกยังไงนะครับผมเนี่ยนะโอ้มันติดคาไปหมดนะครับ นะครับก็หมุนกลับทางเดิมนะครับแบบนี้นะครับผมนะ นะครับกลับทางเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับแล้วก็ บิด เอาปลายเหล็กนะครับออกจากตัวขัดนะครับที่เป็นน็อตนะครับแบบนี้ครับผมนะนี่นะฮะ แล้วก็ยกเลยเนี่ยนี่แค่นี้เองนะฮะเนี่ย นี่ครับผมเนี่ย ครับผมก็เนี่ยก็สามารถนำไปเชื่อมนะครับผมมันเป็นทรงกลมเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ